เพราะฉะนั้นการสร้างความดีให้ในจิตของคนทุกอย่างจะดีขึ้นมาเององค์กรจะดีขึ้นมาเองเพราะบุคคลดีองค์กรประกอบด้วยบุคคลเพราะนั้นต้องสร้างบุคคลให้ดีสร้างบุคคลให้ดีสร้างที่จิตพัฒนาจิตพัฒนาอย่างอื่นทําไม่ได้อ่พัฒนาจิตด,ดีสุดเปลี่ยนที่จิตใจเขาองค์ุริมาณฆ่าคนมา900กว่าคนเปลี่ยนจิตใจให้ได้หมดพิษสงทันที พระเจ้าเปเสนที่โกศลนเนี่ยไปกราบผู้เจ้าพระเจ้าเปเสนที่โกศลสนก็บอกโอ้องคุลิมานนี่มันร้ายมากมันฆ่าคนอย่างงน้นอย่างนี้อาวองค์สงทหารไปปราบทรงใครไปปราบปราบมันไม่ได้สักทีผู้เจ้าเลยบอกถ้าองคุลิมานอยู่ที่นี่จะทํำยังไงโอ้โหถ้าอยู่ที่นี่เราตายแน่เลยผู้เจ้าบอกตอนนี้องคุลิมานมาบวชอยู่นั่งข้างๆพระองค์แล้วนี่โอ้โหพระเจ้าเปเสนที่โกศลนเหงื่อแตกเลยตายแน่คราวนี้เนี่ย พุทธเจ้าก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกองคุริมันไม่มีภัยแล้วเพราะนั้นธรรมะเปลี่ยนคนได้โยธรรมะเปลี่ยนคนได้นั้นคนที่ผิดศีลห้าหรือมีความประพฤติที่ไม่ดีเราเอาธรรมะเข้าไปเปลี่ยนคนได้และโยมไม่ต้องกังวลเรื่องเก่าความผิดความไม่ดีแต่ก่อนลืมไปเลยโยทิ้งไปไม่มีคนเลวถาวรไม่มีคนเราพัฒนาได้ถ้าองคุริมันโมกังวลว่า โอ้โหฆ่าคนมาเก้าร้อยคนแล้วทำไงดีเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นพระหลานแต่ผู้เจ้าให้ทิ้งเรื่องเก่าหมดเลยอดีตอย่าไปกังวลอนาคตอย่าไปพะวงถึงอยู่กับปัจจุบันแล้วทุกอย่างดีเองเรียบร้อยเองวางจิตอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและอนาคตดีวางแผนไปข้างหน้ายมก็วางได้แต่อย่าร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันจะเป็นไปตามเป้าไม่แน่อันนิจังทุกอย่างเป็นไปตามอันนิจังกดอันน้จังเผื่อไว้ด้วยเผื่อความไม่เที่ยงไว้ด้วย ได้ยินอะไรมารู้อะไรมาอย่าคิดว่าสิ่งนั้นจริงเท่านั้นอย่างอื่นเปล่านี่เป็นการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงที่ตัดไว้กับภารัธวาชะด้วยคําพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าด้วยการคิดเพียงเท่านีน้ความจริงจะถูกรักษา,าไว้นั้นถ้าเราไม่ไม่ใช้หลักการรักษาความจริงตรงนี้ยมจะเชื่อไปฝ่ายเดียวแล้วนะวันหนึ่งอาจจะผิดพลาด